กับผมสมบัติศรีสุรินทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับตามที่ท่านนิยมเวชกามาได้เสนอญัตติโดยเป็นวาจาต่อสภาและ สมาชิกทั้งหลายก็ได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นต่อปัญหาที่เกิดขึ้น กับผมก็อยากจะอภิปรายเสริมโดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการปศุสัตว์และการบริหาร ราชการในกรมปศุสัตว์ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับท่านรัฐมนตรีประภัตรซึ่ง ท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ เรื่องจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าสัตว์เลี้ยง ที่มันเกิดโรค lumpy skin ที่ว่าเป็นปุ่มป่ำขึ้นนะครับแล้วก็ที่จริงมันเป็นเรื่องที่กรมปศุสัตว์ก็ทราบเรื่องกันมานานแล้ว ทราบกันมาตั้งแต่ 7-8 เดือนที่แล้ว แล้วก็ทำให้มีการเฝ้าระวังแต่ก็มีการก็แค่เพียงเฝ้าระวังแต่ไม่ได้มีการสั่งวัคซีน มาเตรียมเอาไว้ จนกระทั่งเมื่อมันเกิดขึ้นจริงๆที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อสักประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยก็เลยเกิดการตื่นตระหนกแล้วก็เกิดการระบาดของโรค lumpy skin ทำให้ประชาชนที่เลี้ยงโคเลี้ยงกระบือนั้นเกิดความเสียหาย เป็นการเสียหาย 2-3 ต่อเลยครับอันที่หนึ่งก็คือเมื่อมีโรคระบาดขึ้นกรมปศุสัตว์ก็ สั่งห้ามไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายก็ทำให้เศรษฐกิจอันเนื่องเกี่ยวกัน ค้าสัตว์แล้วก็ซื้อขายโคกระบือเนี่ยก็กระทบกระเทือน ก็ไม่เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ อันที่สองก็คือว่าเมื่อมีโรคระบาด lumpy skin เกิดขึ้นเนี่ย ก็จำเป็นต้องรักษา ก็ขาดยารักษาโรคและขาดความเอาใจใส่ ก็ปรากฏว่า ยังถูกซ้ำเติมอีกเพราะว่ายาต่างๆที่ เตรียมเอาไว้เนี่ยก็ไม่เพียงพอ รวมทั้งบุคลากรของกรมปศุสัตว์เนี่ย ก็มีไม่พอ ผมก็ค่อนข้างจะเห็นใจเพื่อนๆสมาชิกหลายคนเพราะว่าพวกเราหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย งานเป็นงานฝ่ายนิติบัญญัติแต่พอเราเห็นชาวบ้านเดือดร้อนทุกคนที่เลี้ยงสัตว์เดือดร้อนพวกเราก็ ร่วมเดือดร้อนไปกับเขาด้วยต้องพากันไปศึกษาว่า ไอ้โรค lumpy skin เนี่ยมันมายังไงไปยังไงมันรักษาอย่างไร โดยเฉพาะอย่างผมเองเนี่ยผมยังต้อง ไปขวนขวายดูซิว่า เขาจะรักษากันยังไงฝ่ายโสตลองชิดขึ้นให้ผมดูด้วยครับอย่างเป็นต้นเนี่ยกว่าจะเรารู้ว่า มันเป็นโรคที่สามารถรักษาได้ตามอาการแต่ว่าอาการก็คือการอักเสบก็ต้องไปซื้อยาพวกยา แก้อักเสบเป็นประเภทนี้นะฮะ พวก ออกซี่หรือยาที่เป็น long acting ก็คือยาที่จะป้องกันรักษาการอักเสบแล้วก็ยา พวกฟลูมิกาดอะไรเงี้ยเพื่อที่จะต้องทำให้มันหายได้กว่าพวกเราจะไปรู้ยาเหล่านี้ แล้วไปบอกชาวบ้านว่าคุณควรจะต้องหาซื้อยาเหล่านี้มาใช้ เราก็มารู้อีกว่า กรมปศุสัตว์ก็ปล่อยปละละเลยปล่อยให้ยาพวกเหล่านี้ขึ้นราคาจากราคาไม่กี่บาทเนี่ยขึ้นเป็น ต่อขวดเนี่ยขึ้นเป็น270-80 บาทนะครับมีหนำซ้ำตอนนี้พอเกิดระบาดแรงๆเนี่ยอย่างไอยาม่วงที่รักษาแผลสัตว์ต่างๆเนี่ยในจังหวัดสุรินทร์ก็ขาดตลาดนะฮะไม่มีพอมีโรคเหล่านี้ก็ไม่สามารถจะซื้อยาได้ ส่วนทางกรมปศุสัตว์เองเนี่ยท่านก็ชี้แจงว่ากำลังสั่งยาเข้ามาสั่งวัคซีนเข้ามาแต่ตอนนี้ก็ถ้าพูดตรงๆก็คือว่า วัวมันเสียหายมันเกิดโรคแล้วกลายเป็นคล้ายๆกับว่าวัวหายล้อมคอกนะครับมันมาช้าไปแล้ว ผมจึงขอวิพากษ์วิจารณ์สักนิดหนึ่งเถอะงานของกรมปศุสัตว์เนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าท่านรัฐมนตรีซึ่งผมดูว่าท่านก็มีความขยันขันแข็งนะ ทุกเสาร์อาทิตย์ผมก็เห็นว่าท่านก็ตระเวนไปทั้งภาคเหนือภาคอีสาน ไปหมดละแล้วก็เท่าที่ฟังเพื่อนๆสสที่อยู่จังหวัด กาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ด เขาก็ทราบกันดีว่าท่านไปเยี่ยมไปให้กำลังใจเขา แต่เวลาท่านไปเยี่ยมเนี่ยผมก็ไม่เห็นจะมีอธิบดีหรือมีข้าราชการฝ่ายประจำ เดินตามไปรับนโยบายและไปรีบแก้ไขให้มันสอดคล้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นผมเห็นเพื่อนสสหลายคนนะเที่ยวเดินไปตามท่าน ว่าท่านรัฐมนตรีช่วยผมหน่อยเถอะบ้านผมกำลังเกิดเรื่องโรคระบาดผมจะหาวัคซีนได้ที่ไหนผมจะหายาได้ที่ไหน ผมก็เห็นท่านพยายามจะทำแต่การทำอย่างวันนี้ที่เราพูดกันทำกันเนี่ยมันก็อยู่ในฝ่ายการเมือง ฝ่ายการเมืองเรารู้ถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน เราก็มาพูดกันตัวท่านเป็นรัฐมนตรีก็ฝ่ายการเมือง ท่านก็ออกเยี่ยมเยียนทั้งที่หน้าที่ของท่านนะ ก็เป็นหน้าที่ในเรื่องของการบริหารแต่ท่านก็ยังอุตส่าห์เสียสละเวลาราชการออกไปเยี่ยม แต่ ที่ท่านออกไปเยี่ยมจริงๆเนี่ยผมถามท่านเถอะครับมันมีปัญหาอะไรหรือครับในกรมปศุสัตว์เนี่ย ผมไม่เห็นจะมีอธิบดี ไม่เห็นจะมีรองอธิบดีหรือคนที่สามารถที่ท่านจะสั่งการทันทีเลยว่า มันมีปัญหานี้แล้วให้รีบจัดการให้มันได้ ผมก็ไม่เห็นว่าจะมีคนเดินตามดังนั้นก็ผมก็เลยคิดว่า หรือจะคิดว่าพวกเราเนี่ยบ่นไปก็แค่นั้นเอง ท่านรัฐมนตรีก็เป็นแค่รัฐมนตรีท่านก็คงจะไม่สามารถ ไปสั่งการใครได้ ใช่หรือเปล่ามันไม่แน่ใจนะครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดต่อไปก็คือว่า เรื่องลัมปีสกินเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่ มันทำให้เรารู้ว่าชาวบ้านเนี่ย เขาเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือเนี่ยซึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยมันเป็นภาคที่เหมาะกับการเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือ ทีนี้เมื่อเดือดร้อนขึ้นมาแล้วมันก็เสียหายมาก กระทบเทือนจิตใจบ้างอย่างเวลาวัวมันป่วยตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมก็ไปพอจะไปพบมาว่า กว่าจะฉีดยาได้เนี่ยมันต้องใช้ยาสามโดส ไปรักษาโรคอักเสบแล้วก็ไปรักษาเรื่องที่เกิดขึ้นโดสหนึ่งก็ประมาณ300 500 3วันก็เข้าไป 1,500 ก็เป็นเงินที่ต้องจ่ายไปถ้าไม่จ่ายวัวที่เลี้ยงไว้ก็ตายควายที่เลี้ยงไว้ก็ตายก็เสียหายมากกว่า นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เขาไม่มีเงินจะรักษา ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ไม่พอวัคซีนก็มีมาช้า นะครับทีนี้นอกจากนั้นอีกแล้วเนี่ยเวลาวัว กระบือ เป็นโรค lumpy skin เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อการเจริญพันธุ์ของเขาครับ บางทีพวกเราเนี่ยนึกถึงเรื่องโคกระบือที่เลี้ยงปล่อยตามทุ่งแต่ยังมีเกษตรกรบางพวกนะครับที่เขาทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเวลาเกิดโรค lumpy skin ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยเจริญพันธุ์ก็คือเป็นหมันบ้างหรือมันสืบพันธุ์ช้าลงหรือว่ามันไม่สามารถจะมันเป็นหมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้กระเทือนตอนนี้ก็ดีที่มีการ เยียวยาให้กับวัวที่ตายผมฝากท่านรัฐมนตรีนะครับวัวที่เป็นโรคและไม่สามารถจะเจริญพันธุ์ได้เนี่ย แล้วก็เชื้อของเขาก็เป็นวัวราคาแพงๆเนี่ยก็ควรจะต้องเยียวยาเขาด้วย ที่พูดมาตรงนี้ผมก็อยากจะพูดต่อไปอีกสักนิดหนึ่งครับ วันนี้ตัวอย่างของการมีโรคระบาด lumpy skin เนี่ย มันเป็นเพียงตัวอย่างหรือเป็นพูดถึงหนังก็หนังตัวอย่างเท่านั้นแต่โรคที่มันเสียหายมากกว่านี้ อย่างเช่นโรคที่กำลังระบาดอยู่ใน ทวีปเอเชีย อย่าง AFS นะครับที่ทำให้ประเทศจีนต้องทำลายสุกร ของจีนเนี่ยเป็นจำนวนมาก แล้วเวียดนามก็ทำลายสุกรทิ้ง ลาวและเขมรรอบๆเราเพื่อนบ้านเราเนี่ยเกิดอุบัติของโรค AFS ทำให้พวกเขาเนี่ยขาดสุกรมีชีวิตในการบริโภคต่างๆส่งผลให้ ประเทศไทยเนี่ยโดยกรมปศุสัตว์ในอดีตเนี่ยได้มีการทำงานมาดี คือป้องกันจนกระทั่งโรค AFS ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย แล้วประเทศไทยก็สามารถส่งสุกรออกไปขายยังต่างประเทศได้ แต่ทีนี้ เรากำลังดีใจที่ว่าตัวเลขของการส่งออกของประเทศไทยเนี่ยนะครับ อย่างวันนี้ผมเล่าให้ฟังเพื่อท่านสมาชิกจะได้ทราบกันก็คือว่า วันนี้นะครับเราส่งออกเมื่อปี 63นะครับผมเพิ่ง ประสานงานกับทางนายด่านศุลกากรแจ้งว่า ปี 63เนี่ยทางช่องจอมทางด่านอีสานเนี่ย ส่งออกสุกรมีชีวิตเนี่ย 800,000 กว่าตัว มูลค่า 6,000 กว่าล้าน ส่วนในปี 64 นี้ยังไม่ถึงครึ่งปีนะครับ แล้วก็ขณะที่โรคโควิดกำลังระบาดทำให้ปิดประเทศหลายหลายประเทศกันเนี่ยแล้วการบริโภคน้อยลงแต่ถึงกระนั้นก็ตามก็มีการส่งออกสุกรถึง 350,000 ตัว เป็นมูลค่าเกือบ 3,000 ล้านบาทนี่เพียงครึ่งปีนะครับทีนี้อุตสาหกรรมตรงนี้ ผมก็อยากให้ประเทศไทยรักษาไว้เพราะว่าโรคไอ้ AFS เนี่ยพอถึงเวลามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ไม่อยากให้เป็นอย่าง lumpy skin เกิดวัวหายแล้วล้อมคอกหรือหมูตายหมูเป็น AFS แล้วก็มาเดือดร้อนภายหลังซึ่งมันจะหนักหนาสากันยิ่งกว่าการที่วัวเป็นโรค lumpy อีก